ตอนนี้อยู่ ที่ ชื่อร้านอะไรนะ The Giant นะ The Giant บ้านกาแฟ ต้นไม้ 18 ตุลา59 เวลาตอนนี้บ่าย 2:15 นาทีนะครับ มากัน 7 คนครับ ขึ้นมาถึงก็ทางชันมาก รถเก๋งคันหนึ่งต้องจอดไว้ครับ มากระบะด้วยกันครับ เก๋งอีกคันไม่กล้าขึ้น สะพานก็แยกนะครับ สะพานทางเข้ากับสะพานทางออก <laughs> น้อง ถ่ายรูปนะพี่ครับ อ๋อ คนเล็กก็มา บ้านกาแฟต้นไม้เหมือนกันครับ อากาศกำลังดีครับ เย็นพอดีพอดี
นี่บรรยากาศสวยเยี่ยมเยี่ยม
มาทำอะไรกันครับ
มากินกาแฟ
ฮะ มาทำอะไรกันเนี่ย
ไป
เดินได้ครั้งละ2 คนนะครับ
ถ่ายพี่กับพี่แพรว
มีห้องน้ำนะครับแยกกันชายหญิง มีต้นไม้เล็กก็มีนะครับ